เคยสังเกตไหมคะ ว่าเวลาเราอาบน้ำนานๆ หรือว่ายน้ำเสร็จ จะเห็นว่านิ้วมือของเราจะเหี่ยวๆย่นๆไปหมดเลย แล้วเคยสงสัยไหมคะ ว่าทำไมมันถึงเป็นอย่างนั้น มาดูกันค่ะ เมื่อก่อนเราอาจจะคิดว่าที่นิ้วเหี่ยวเพราะผิวหนังดูดน้ำเข้าไปเยอะๆ ใช่ไหมคะ แต่ความจริงแล้วมันซับซ้อนกว่านั้นค่ะ มันคือการทำงานของระบบประสาทอัตโนมัติในร่างกายเราต่างหาก พอเราแช่น้ำนานๆ ระบบประสาทจะสั่งให้หลอดเลือดฝอยใต้ผิวหนังที่นิ้วมือของเราหดตัวลงค่ะ ทำให้เนื้อเยื่อข้างใต้ยุบตัวลงเล็กน้อย และดึงผิวหนังด้านบนให้กลายเป็นรอยย่นๆ หรือที่เราเรียกว่าเหี่ยวนั่นเอง การที่นิ้วเหี่ยวนี้เชื่อว่าเป็นการช่วยให้เราจับสิ่งของใต้น้ำได้ถนัดขึ้นด้วยนะคะ เหมือนกับดอกยางรถยนต์เลย สรุปง่ายๆ นิ้วเหี่ยวเพราะระบบประสาทสั่งให้ผิวหนังหดตัวค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ